สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับผมดานะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ครับ และนี่คือรายการ Forex Racing ครับประจำวันอาทิตย์นะครับที่ 7 พฤศจิกายน 2564 นะครับตลาดของญี่ปุ่นเปิดพรุ่งนี้ก็ประมาณ6โมงเช้านะครับวันนี้ผมก็เลยมีการบ้านมาฝากของ USDJPY ให้เพื่อนๆได้มาฝึก หาจุดเข้าเทรดกัน นะครับ เรามาดู UJ นะครับในภาพรวมก่อนนะครับ ภาพรวมทั้งหมดของเขานะครับตรงนี้หลังจากที่เขาหลุดกรอบสามเหลี่ยมขึ้นมาได้เนี่ย เบรกหลอกก่อนทะลุลงมาถ้าเทรดช่วงนี้ก็จะติด Hedging ไปนะครับแล้วสุดท้ายราคาก็เหวี่ยงกลับขึ้นมาเป็นการขึ้นพัก ทะลุพักทะลุนะครับ โดนหลอกนะครับ ถ้าใครไม่มี SL เนี่ยซวยเลยนะครับถ้าสมมติว่าเบรกลงมาแล้วเรา sell ตามลงมานะครับโดนลากขึ้นไป คือพอร์ตไม่เหลือนะครับถ้าแบบนี้โดนลากพอร์ตระเบิดแน่นอนนะครับถ้าไม่มี stop loss นะครับ เนื่องจากว่า Forex เนี่ยตลาดเขาใหญ่มากนะครับ volume การซื้อขายมหาศาลนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่ไปตามแนวโน้มของตลาดนะครับ พอร์ตเราเนี่ยคิดว่าพอร์ตอันน้อยนิดของเราจะรอดไหมครับ ถ้าเราไม่มี stop loss ไม่มีการจำกัดความเสี่ยงฝากไว้ให้คิดนะครับว่าทำไม ต้องคำนวณ money management ทุกครั้งนะครับก่อนที่จะออกออเดอร์นะครับ ต้องจำกัดความเสี่ยงนะครับเพราะว่ามันมีแค่สิ่งนี้เท่านั้นนะครับที่เรา จำกัดความเสี่ยงได้ที่เราจะควบคุมได้นะครับ โอเคก็ มาเริ่มกัน ปัจจุบันนี้นะปัจจุบัน จะมองแค่ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ถือว่าจบไปแล้วนะครับเพราะว่าปกติถ้าเขา sideway แบบนี้เราจะไม่เทรดนะครับถ้าเป็นเทรนแบบนี้ เราจะเทรดเราจะเลือกเทรดที่เป็นเทรนแบบนี้ดีกว่านะครับ ตามแนวโน้มราคานะฮะโอเคแล้วในชุดปัจจุบันของเขามีการขึ้นพักทะลุเสร็จแล้วยังขึ้นพักแล้วก็พักอีกวันหนึ่งนะตรงนี้แล้วก็ทะลุนะครับ เป็นการทะลุ2รอบนะครับเมื่อทะลุ2รอบเสร็จแล้ว โมเมนตัมราคาขาขึ้นยังแข็งแกร่งชัดเจนนะครับ แล้วต่อไป กำหนดจุด Hedging กัน จุด Hedging เนี่ยผมจะใช้ High Low ล่าสุดของเขาคือจุดนี้นะครับตั้งห่างจากปลายไส้ประมาณ100จุดนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 112.936 นะครับตีเป็นตัวเลขกลมๆก็ 112.900 แล้วกันนะ ตัวเนี้ยผมจะตั้งไว้ตรงนี้นะครับแล้ว ความเสี่ยงที่ผมรับได้ก็คือจาก จุดเนี้ยนะครับในกรอบราคาเนี้ยมาถึงจุด Hedging เนี่ยประมาณ500จุดนะครับตัวนี้ นะครับ ถ้าเกิดว่าใน1ชั่วโมงถ้าเราเข้าไปดูใน1ชั่วโมงไปหาจุดเข้าเนี่ยใน1ชั่วโมงเขามีการกลับตัวของราคาในกรอบเนี้ย นะครับถึงจะวางแผนออกออเดอร์ buy ขึ้นไป นะครับ อ่ะโอเคเมื่อ Time Frame Day เราได้จุด Hedging เสร็จแล้วนะครับ อยู่ที่ตรงนี้นะ 112.900 นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปหาจุดเข้าใน1ชั่วโมงกัน สำหรับ USDJPY นะครับใน Time Frame 1ชั่วโมงเนี่ย ปัจจุบันนี้นะครับราคาเริ่มเข้ามาในโซนที่ ผมรับความเสี่ยงได้แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มีการกลับตัวของราคานะครับ เนื่องจากว่าใน Time Frame Day เราเห็นไหมครับว่าเขา sideway อยู่ เขากำลัง sideway ในกรอบนั้นอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะรอจังหวะที่ให้ราคาร่วงลงมาก่อน อีกนิดนึงนะครับ แล้วขอให้ RSI เนี่ย oversold ด้วย เพราะเราจะเล่นหน้า buy นะครับ RSI ต้อง oversold ต่อไปเมื่อ RSI oversold เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะรอการกลับตัวของราคาให้มีการขึ้นพักทะลุก่อน แบบนี้ ในจังหวะที่ย่อเราถึงจะวางแผนออกออเดอร์ buy ขึ้นไป TP ก็อาจจะไว้แนวต้านเดิมใน time frame 1ชั่วโมงก็ได้นะครับ และการกลับตัวของราคามี 2 แบบ ตัวนี้คือแบบที่ 1 แบบที่ 2 ก็คือมีการ ขึ้นพักทะลุ2รอบ แบบนี้นะครับ แล้วจังหวะที่ย่อลงมา จุดนี้เราจึงจะได้ buy ขึ้นไป นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนของ USDJPY ในสัปดาห์หน้านะครับ ระหว่างนี้เพื่อนๆก็ไปวางแผนหน้าเทรดกันนะครับ อย่าลืมคำนวณ Money Management นะครับว่ารับความเสี่ยงได้ไหมถ้าราคาเขากลับตัวในโซนนี้ หรือถ้าเขากลับตัวโซนบนตรงนี้ เพื่อนๆจะ กล้าเข้าออเดอร์หรือเปล่าวะนะครับ เพราะว่า จุด Hedging ก็จะห่างเยอะขึ้นนะครับ ความเสี่ยงก็จะเยอะขึ้นนะครับ ส่วนเป้าเนี่ยก็จะถ้าเป้าเร็วสุดก็ต้านนี้นะครับ แล้วต้านต่อไปก็ตรงนี้นะครับ ประมาณ 114.200 นะครับ แต่ในส่วนตัวผมนะครับ ถ้าเป็นแผนของผมเนี่ย ถ้ากลับตัวโซนบนผมจะไม่เข้าเทรดนะ ผมจะเอาเฉพาะโซนที่ผมรับความเสี่ยงได้คือกรอบนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไปกลับตัวโซนด้านล่างตรงนี้ไม่เล่น เพราะว่า หลุดจุดHedging ใน Time Frame Day หรือว่า Higher Low ของ Time Frame Day นะครับ ถ้าหลุด Higher Low ใน Time Frame Day เนี่ย มีโอกาสที่กราฟเขาจะเสียทรงขาขึ้นแล้วนะครับ ก็คือมีแนวโน้มว่า เริ่มจะกลับตัว เริ่มจะเฉยๆนะ ยังไม่กลับตัวนะครับ เพราะว่าอะไรถึงมองว่าเริ่มจะกลับตัว เราไปดูใน Time Frame Week เห็นไหมครับ Time Frame Week ติด 1 ติด 2 นะครับ ขึ้นไปก็โดนทุบ ขึ้นไปก็โดนทุบนะครับ แล้วรอบนี้ก็น่าจะ sideway นิดนึง น่าจะประมาณนี้เหมือนกันนะครับ น่าจะในกรอบนี้ นะครับ โอเค ก็มาลุ้นกันนะครับ สำหรับ USDJPY นะครับ ระหว่างนี้ก็เพื่อนๆก็ไปวางแผนหน้าเทรดกันรอนะครับ เพื่อเตรียมแผนไว้สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้า ผมจะหาการบ้านมาเพิ่มให้อีกสักหนึ่งคู่ นะครับ เราจะได้มี การบ้านทำกันเยอะๆหน่อยนะครับ เฝ้าวันหนึ่งเฝ้าประมาณ 4-5 คู่ก็น่าจะได้อยู่นะครับ โอเคเราวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ